นี่เป็นเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์นำกำลังเข้าจับกุมเยาวชนชายอายุ 16 ปี ชาวจังหวัดอุบลราชธานี ที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านปากช่องตำบลหนองแวงอำเภอหนองละหารทราย พร้อมของกลางเป็นธนบัตรปลอมนะคะ 1,000 บาท หลังจากที่เขาได้รับแจ้งจากเจ้าของร้านค่ะว่ามีการนำธนบัตรปลอมมาซื้อของที่ร้านพอไปตรวจสอบแล้วก็พบของกลางเป็นธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท 3 ใบ เงินสดธนบัตร จริงเนี่ยนะคะที่ทางร้านทอนให้ 970 บาท ซึ่งตำรวจก็ตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานค่ะ จากการสอบปากคำเยาวชนผู้ก่อเหตุให้การนะคะว่ากำลังจะเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพมหานครกับน้าแล้วก็พ่อ แต่ว่าพ่อเนี่ยอายุแค่ 33 ปีเท่านั้นบอกว่าจะขับรถยนต์ไปส่งที่กรุงเทพ ระหว่างทางพ่อจอดแวะที่ร้านค้า แล้วก็บอกให้ตัวเองเนี่ยลงไปซื้อบุหรี่ให้หน่อย แล้วก็มอบธนบัตรใบละ 1,000 บาทให้ไปซื้อของ จากนั้นก็กลับมาขึ้นรถ เอาบุหรี่แล้วก็เงินทอนให้กับพ่อ พอขับมาอีกสักพักค่ะ พ่อก็จอดรถอีก แล้วก็ให้ลูกลงไปซื้อของอีกครั้ง ก็ให้แบงค์พันไปเหมือนเดิมนะคะ ตัวเองก็เลยลงไปซื้อของแล้วก็เอาเงินทอนมาให้พ่อเหมือนเดิม โดยมีร้านค้าที่พ่อเนี่ยจอดแล้วก็ลงไปให้ซื้อทั้งหมดประมาณ 10 ร้านด้วยกันเยาวชนอ้างว่าไม่รู้นะคะว่าแบงค์ที่ไปซื้อเป็นแบงค์ปลอม แต่ตอนที่ถูกจับเนี่ยพยายามโทรติดต่อหาพ่อ แต่พ่อก็ไหวตัวแล้วขับรถหนีไป ไม่สามารถติดต่อได้ เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุนะคะว่ามีเงินตราปลอมไว้ในครอบครอง เพื่อนำออกมาใช้โดยรู้ว่าเป็นเงินปลอม เพื่อเร่งรัดติดตามตัวจากนี้ค่ะเขาจะหาไม่ว่าจะคนที่บอกว่าเป็นพ่อ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเป็นพ่อจริงหรือเปล่าว่าอยู่ที่ไหนนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีคนที่เสียหายแล้วก็ไปแจ้งความไว้กับตำรวจเป็นจำนวนมากค่ะ